แอบมาดูไก่ค่ะ โอ้ยรอละ รอละ ตั้งหน้าตั้งตารอเชียว อย่างนี้ต้องเข้าไปเยี่ยมหน่อย เข้าไปดูไก่ ดีใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
หิวไหมหิวไหม หิวบ่หิวบ่
อาหารหมดยัง ดูสิ โอ้ยอาหารยังเต็มเลย
อาหารยังเต็มเลยอาหารยังเต็มเลยค่ะอาหารหนูยังเต็มเลย หิวไหม ไปเดินข้างนอกไหมคะ เดินข้างนอกไหม เอา เจ็บนะ หิวเหรอ Oh no. ออกไปข้างนอกไหม ไปไหมลูก ไป ปล่อยปล่อยเวลาเลิกงานปล่อยให้เดิน ไปเอาไปเดินนอกกรงหน่อยไป
ดีใจดีใจ ดีใจใหญ่เลย โอ้ดีใจใหญ่เลย ได้ออกนอก ออกนอกกรง เดี๋ยวเรามาแอบเดี๋ยวเรามาแอบเขาจะตามมาไหม อย่าบินหนีแล้วกัน เป็นครั้งแรกค่ะที่เลี้ยงไก่ ไข่ลองเลี้ยงดูอันนี้ ก็ได้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยค่ะวันที่19ก็จะถึง2 เดือน คือยังไม่ไข่เลย ยังไม่ไข่เลยค่ะ สงสัยจะประมาณ 3-4 เดือน น่าจะไข่ กลับไปละ วิ่งไปวิ่งมามีความสุข ถ้าไม่ไข่ก็จะกินเนื้อค่ะ ไข่ดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องตาย มาลุกมา มาให้อุ้มหน่อยมาให้อุ้มหน่อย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 ใครจะมาให้อุ้ม ให้อุ้มเลย แมงมุมเยอะมากเลยค่ะเลยจำเป็นต้องมีไก่ เขาบอกว่าไก่กินทุกอย่าง ขี้เยอะด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวสักพักเขาก็จะเข้ารังเอง ไอ้สีน้ำตาลขาวๆเนี่ยเขาเรียกพันธุ์โนโบเจน เขาบอกว่าน่ารักมาก แล้ว friendly มากๆเลยได้อะไร แมงมุมไปแล้วหนึ่งตัวได้ผลค่ะได้ผล สีขาวเขาเรียก อะไรแล้ววะ White Leghorn แล้วก็นั่นน่ะสีดำนั่นน่ะตัวเนี้ย ขาวดำนะคะน่ารักมากเลยสวยมากๆเขาเรียกว่า Silver Lace ไก่ก็มีชื่อ อันนี้เขาเรียก Black Star ไม่รู้ผสมกับอะไร น่ะเขาจะมีความสุขแบบนี้ ถ้าเราให้เขาออกมาข้างนอกนะคะเขาก็จะชอบเวลาเลิกงานมาก็จะทำแบบนี้ เพราะเราก็มีงานประจำ เขาจะได้ยืดเส้นยืดสาย เห็นไหมคะ เขามีความสุข โอ้มีความสุขใหญ่เลย โอเค พอแค่นี้ก่อนค่ะ